น้ำเพิ่มแล้วนะครับ เกือบ 2 เท่าตัวเลยนะครับ ผมริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่อบตบ้านมะนาวหวานนะครับตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับผม วันนี้ก็มาเพื่อ FC เขื่อนป่าสักเลยนะครับ น้ำมาแล้วจากเหนือนะครับ ดูสิครับสีน้ำแดงมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำจากทางเหนือจากเพชรบูรณ์มาถึงที่เขื่อนป่าสักแล้วนะครับ กว่านะครับประมาณ 2 เท่าตัวนะครับ ผมตอนแรก 10%ตอนนี้ก็ขึ้นมา 28%นะครับขึ้นมาเกือบ 2 เท่าตัวนะครับ ถ้าไปถึง 30%เมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ ขึ้น 2 เท่าตัวเนาะเพราะว่าเมื่อประมาณหลายสัปดาห์ก่อนผมมาอัปเดตให้ดูก็คือ 10%นะครับถ้า 30% ก็ขึ้นมา 2 เท่าตัวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่บ้านมะนาวหวานนะครับ ทะเลน้ำจืดนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับของ ชาวบ้านมะนาวหวานแล้วก็หลากหลายจังหวัดทั่วประเทศก็มาสัมผัสแล้วเนาะนี่ ผมจะซูมให้ดูนะครับ กระท่อมเถียงนานะครับ 50 บาทนั่งชิวๆชมวิวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ